โอ้โห
อาบิโนสเตอร์เจนคืออะไร
คือปลาสเตอร์เจียนไง
ปลาสเตอร์เจียน
อยู่แล้วแต่ปลาดุกไงเฮียเนี่ย
โง่ สวัสดีครับนี่คือรายการครัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เฮีย
ก็แต่งตัวมาอย่างเงี้ย ก็แต่งตัวมา ทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย
อ้าวอาหารไงก็เป็นแบบแต่งตัวเป็นคนทำอาหารไง
อ้าวแล้วอาหารกับกับป้าอาหารเนี่ยอันไหนมันถูกต้องมากกว่ากันนะ
ป้าอาหารกับอาหาร
เออ
ทางฝั่งพ่อเหมือนกันแหละแต่ป้าจะเป็นพี่พ่อไง
เออ
จะเป็นน้องพ่อ
อ้าว
ไงกูอธิบายถูกเป็นไงไปต่อไง
ไม่ใช่กูให้เล่นหารกับคูณเลยพวกนี้เป็นบอกลบว่าเนี่ยถูกกัน
อ้าวก็มึงเอ่ยป้าหาพ่อไงอ้าวก็มึงเอ่ยป้าหาพ่อไง
ไอ้เหี้ย อ้าวโอเคนี่คือการโอน่าบ้าไทยเราแต่งตัวเป็นคล้ายๆครัวแบบนี้เพราะว่าเราเคยทำอาหารเราไม่เคยมารู้เลยว่าที่เราทำมันราคาเท่าไหร่วันนี้จะมาทายอาหารเกี่ยวกับไปกับอะไรประเทศอะไร
เป็นอาหารถูกแพงเดี๋ยวจะมีภาพแบบมาให้พี่ๆทายว่าอาหารในภาพเนี้ยราคาเท่าไหร่
ดูหน้าตาอาหารแล้วดูว่าราคาคุณเท่าไหร่แล้วมันเอาไปใช้ด้วยนะเผื่อเราทำครัวแหลกมาเราได้ประมาณราคาด้วยว่าจานนี้เท่าไหร่
มีประโยชน์มีประโยชน์ ไม่ หายแล้วอุ้ย
ไม่วิ่ง
โอ้
ไม่มีไม่มีเหมือนกันนี่หว่า
ใส่เหล็กไว้เหรอ
เอาเหมือนเดิมนะใครรู้อ่ะก็อยากกดก็กดก่อนเลยถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับพักหนึ่ง
อะไรมันคืออะไรเนี่ย
ส้มตำ
หมี่ซั่ว
โซบะ
เฮ้ยไม่ใช่
บะหมี่แห้ง
อะไรล่ะ
ไม่ใช่
รู้ใครว่าอะไร
มันน่าจะเป็นราคากี่บาท
อาหารเกาหลีอันเนี้ย
เกาหลีเหรอ
จาจังเมียน
อ่าถูกต้อง
จาจังเมียน
สามร้อยห้าสิบ
อุ้ย
ไป
ร้อยยี่สิบ
บาทแหละ
ร้อยห้าสิบ
หกสิบ
เฮ้ยเฮ้ย
จริงคิดเหมือนกัน
จาจำเมียนนะ
ห้าสิบห้าบาท
เฮ้ยแพงไม่แพงไม่แพง
มันไม่มีเนื้อสัตว์แปดสิบห้าบาท
เฮ้ยจาจำเมียนนะนะ เฮ้ยจาจำเมียนนะนะแปดสิบเก้าบาท
เฉลยนะคะอันนี้เรียกว่าจาจางมยอนราคาอยู่ที่สองร้อยบาท
เฮ้ย
พี่ตะบอลได้
โอ้ยร้อยห้าสิบ
เฮ้ยถูก
เยอะแพงจังวะ
เก่งจริง
แพงจังวะ
เขาบอกว่ามันคือบะหมี่ในซอสสีดำเป็นเมนูหากินง่ายมีขายทั่วไปรสชาติออกแนวหวานหวานเค็มๆคล้ายคลึงซีอิ๊วดำหวานซึ่งจริงๆแล้วจาจางมยอนเป็นอาหารจีนไม่ใช่อาหารเกาหลีแต่โด่งดังในชาวเกาหลี
เออเขาเคยเห็นตอนแบบว่าผู้หญิงกินปากเปิกเลอะหมดเลย
ใช่
อ๋อที่แม่งแม่งสูตรแล้วแบบใช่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 
เหมือนราเมงอ่ะราเมงก็เป็นอาหารจีน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆเป็นอาหารอะไร
ไอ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 เกาหลี
ไอไอไอได้เลยไอไอไอ
ไอ้เหี้ยถ้าจะไปไอจำมันยัน
อุ้ย
ปูผัดแพงแพงแพง
ปูผงกะหรี่
หกร้อยห้าสิบ
อุ้ยหมูแพงเกิน
ไอ้ที่ปูเนื้อ
ปูไม่ถึงโล
ครึ่งตัวด้วยไอ้เหี้ย
สี่ร้อยพออ่ะ
อันนี้ถ้วยเดียวเอง
อืม
ร้านจากจากร้านอันนี้ด้วยสิงคโปร์ช็อปด้วย
สิงคโปร์ช็อป
ร้อยหกสิบห้าบาท
โอ้
ไปอันนี้ถูกไป
ไปถูกไปสิงคโปร์ของแพงนะเว้ย
ปูสามร้อยห้าสิบ
ปูทะเลนะเว้ยไม่ใช่ปูม้า
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าห้าเก้าราคาเป็นโปรโมชั่นร้านไอ้เหี้ย
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เฮ้ย
แพงเกิน
หกร้อยห้าสิ
บบนเครื่องอันนี้สิงคโปร์แอร์ไลน์ เครื่อง
เออว่ะ
กินปูเลยเหรออ๋อสิงคโปร์แอร์ไลน์เหรอเนี่ย
ใช่ปะเนี่ย
ปูผัดพริกจานนี้นะคะ
พริก
ราคาอยู่ที่ สองพัน บาท
โอ้
พี่บิ๊กได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรมาเนี่ย
อันนี้คือปูผัดพริกเหรอ
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในเมนูประจำชาติสิงคโปร์มีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์สำหรับร้านซีซั่นน้ำหนักปูประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัม
เกือบโลอ่ะ
โลเลย
แพงจังวะใหญ่เว้ย
ไม่ไงเขาสั่งสั่งแก๊ปมาไง
โอ้จากแก้วจากสิงคโปร์
ผมก็คุ้มอยู่นะเหี้ย
สองพันนะสั่งมาจากสิงคโปร์ไม่สองพันเลยเหี้ย
รู้เลยเหรอเห็นที่รู้เลยเหรอ
เห็นอะไรเห็นอะไรลองเชื่อ
เห็นเออชื่อเห็ดอะไร
เห็ดออรินจิ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เห็ดมัตสึทาเกะ
เห็ดมัตสึทาเกะ
โอ้ย
สี่สิบบาท
โอ้ยสองอันนะสองอันนะเป็นเป็นคำเหรอ
อันเดียวผ่าครึ่ง
สิบ
ห้าสิบเก้า
แต่ชื่อมันดูแพงอยู่นะมัตสึทาเกะ
มันคือตะเกะกูเอาสักร้อยร้อยยี่สิบ
มันก็เหมือนเห็ดโคนนี่แหละเก้าสิบบาท
เจ็ดสิบเก้าบาท
แพงอยู่มั้งเห็ดอ่ะสามร้อยอ่ะ
เฮ้ย
เฉลยนะคะเห็ดมัตสึทาเกะอันนี้อยู่ที่ราคา สามพัน บาท
เฮ้ย
โอ้ยแพงกว่าปูอีกสัตว์
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ที่ดิวได้และอันนี้คือราคาต่ำสุดด้วยนะ
เฮ้ย
กูไปตอบหกสิบบาท
แล้วกูตอบเก้าสิบ
กูห้าสิบเก้า
มันแพง
ถูกจัดเลย
โอเคข้อนี้กูถูก
มึงตอบไปเท่าไหร่นะ
สามร้อย
ไอ้เหี้ย
สามพัน
ใกล้เคียงสามพันนะ
เท่าอ่ะ
เมนูนี้ไข่ข้นปูร้านหน่องริมคลอง
หน่องริมคลองด้วย
เวลาที่
ไอ้ตันหน่อง
ดูรีวิวอยู่
เออกูดูกูดูร้านนี้อยู่
จริงเหรอ
เออร้อยแปดสิบ
สองร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
เฮ้ยหน่องขานถูก
เฮ้ยราคาขนมจีนเลย
หน่องบอกว่าสามร้อยยี่สิบ
หน่องไหนเนี่ย
งั้นเอาร้อยห้าสิบ
เอ๊ะไม่แพงขนาดนั้น
ไปปูแค่ปูอย่างเดียวก็เกินแล้ว
หกห้า
เฮ้ยหกสิบห้าบาท
หกร้อยห้าสิบ
อ๋อ
หกร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบ
สามร้อย
สามร้อยถ้วน
เฉย
โอ้พูดมันจะไม่จบไปสาม
กลางกลาง
สามร้อย
ข้อนี้มีคนคะแนนใกล้เคียงเขาเรียกว่าอะไรนะคะหักลบแล้วอ่ะส่วนต่างเท่ากัน
อ๋อถูกสองคน
ใช่ถูกสองคน
มีเสมอมีเสมอ
กูแน่
กูกูไก่พิวแน่
สามร้อยกับสามร้อย
สามร้อยสิบสามร้อยสิบ
ใกล้เคียงกัน
แสดงว่าราคาแม่งว่าราคาหกร้อยดิวว่าราคาหกร้อย
ต้องเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบร้อยสิบนั่นแหละ
ร้อยเจ็ดสิบกับสาม
ว่าราคาหกร้อย
มึงไม่ลองฟังเฉลยอ่ะ เถียงทำไมเล่า
เฉลยนะคะไข่ข้นปูจานนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทส่วนต่าง หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเป็นของพี่มีมกับพี่สบอน
เฮ้
ยเหี้ย
ตีก่อนเหี้ย
เคยดูกันนะดิ
เออ
ข้าวคั่วกิ้งไก่ลีนไซส์ L
อันนี้ธรรมดาเลยอันนี้คือถ้าเกิดส่งนะเพิ่มอีกประมาณเจ็ดสิบบาทบ้านกูเคยเคยเคยสั่งมาด้วย
อาหารคลีนใช่ไหม
อาหาร
ร้านอาหารคลีน
แล้วแพงนะไม่ใช่ถูกนะ
ไอ้พวกนี้แพง
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
เฮ้ยแพงไป
ร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอ
ได้อยู่อาหารคลีน
ร้อยแปดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
บาทเดียว
สองร้อยห้าสิบ
หกสิบห้าบาทสามร้อย
อาหารคลีนแพง
ลีนนะเว้ย
ร้อยเจ็ด
ข้าวข้าวไรเบอร์รี่
เขาใช้น้ำมันน้ำมันของดีอะไรอย่างเงี้ย
อกไร้มัน
ข้าวคั่วกิ้งไก่ลีนไซส์ L เนี้ยจากร้านดีเจภูมิด้วยเฉลยนะคะราคาอยู่ที่ ร้อยยี่สิบห้าบาท
เฮ้ยใครอ่ะ
พี่บิ๊กได้
เฮ้ยไอ้บิ๊กเท่าไหร่
ร้อยบาทอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่ไม่เท่าไหร่ดีกว่ายี่ยี่ไม่เท่าไหร่ดีกว่า
เดียวเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เขาดูเขาดู
คือเลยไม่เอากันอย่ากันอย่ากันห้ามกัน
อย่ากัน อย่ากัน
เมนูนี้มีชื่อว่า Westin Hotel Bagel
สามพัน
เคยดูในช่องช่องหนึ่งเฮียเนี่ยเป็นหมื่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
เอ
ออันนี้อ่ะตีไปก่อนเลยหมื่นบาท
เฮ้ย
แปดพัน
สามหมื่น
แพงจังวะ
ตีกลางมาสองหมื่นนะ
สองหมื่นห้า
อ่ากลางกว่าอีก
ว่าโดนหลอกกัน
คนตีเนี่ยมันเยอะแพงเกิน
แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เนาะประมาณนั้นเนาะเราซื้อกิน
มึงอย่าลืมไอ้เหี้ยไอ้พวกเนี้ยแพงเว้ยติดทองคำเปลวอ่ะ
เป็นหมื่นไอ้เหี้ยทองคำเปลวไอ้เหี้ยแจกฟรีด้วยที่วัดอ่ะ
คนละอัน
หยอดหยอดตู้แล้วก็เดินวนเอาอ่ะ
แบบฟู้ดเกต
เฉลยนะคะเมนูนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาท
ไอ้เหี้ยสามหมื่นมาพี่ใช่ไหม
ใช่พี่มี
มันคือโลตัสเหรอ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ราคาสูงขนาดนี้เป็นเพราะส่วนผสมนั่นเอง มีทั้งครีมเห็ดทัฟเฟิลเยลลี่โกจิเบอร์รี่และแผ่นทองคำระยิบระยับ
ไม่ใช้เยลลี่หมี่วะเจลลี่แบร์
ทัฟเฟิลนี่เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวนี้
ห้าบาทหกบาทเอง
เอาจริงนะถ้าชีวิตนึงอยากลองเหมือนกันนะอะไรที่แพงอยากจะลองสักคำนึงว่ามันจริงหรือเปล่า
เออ
แกลำโบกินี่วะ
ไม่ใช่ของกินไอ้
ไม่ใช่ปวกไอ้เหี้ย
เมนูนี้ชื่อว่าพระกระโดดกำแพง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ในหนังเลยเจ้ายิงถือเลยพระกระโดด
หกสิบหกสิบอ่ะ
บ้านั่นมาละมาละตุ่นแล้วนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยมันเป็น
กระโดดกำแพง
มันเป็นเมนูพิเศษ
ห้าร้อยห้าสิบ
จีนด้วยอาหารจีน
กินเหลาอ่ะกินเหลาอ่ะ
เออ
เคยดูช่อง
สี่พันเก้าร้อยบาท
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
ห้าพันเก้าร้อยบาท
จับฉายเปล่า
สามพัน
พันห้า
พันห้าก็ดูเหมาะสมอยู่
สองพันสอง
เฮ้ย
เมนูนี้มีคนถูกเป๊ะๆเลย
เฮ้ย
โอ้ชัด
ข
อตีแรงตอนเนี้ยคือถูกอ่ะยี่กู
เท่าไหร่เท่าไหร่
เฉลยนะคะพระกระโดดกำแพงอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
วิ่ง
อุ้ยตีแรงจริงตีแรงจริง
โอ้ยกูเจ็บมากเลย
โดนมาตลอด
เก็บเก็บไว้
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดเมนูอาหารจีนที่ว่ากันว่ารวบรวมเอาวัตถุดิบชั้นเลิศมาเคี่ยวและตุ๋นวัตถุดิบหลักๆก็คือหูฉลามปิงทะเลเป๋าฮื้อกระเพาะปลาเห็ดหอมถังเช่าเก๋ากี้และโสม
เย้นี่คือแหล่งรวมดารา
เฮ้ย
เฮ้ยเหลือเหลือกี่ลูกป่ะเหลือกี่ลูกไอ้เหี้ยมันว่ะเริ่มมันละ
เหลืออีกสาม ผัดขี้เมาทะเลร้าน ร้านเจ๊ไฝ
เฮ้ยไฝแพง
เจ๊ไฝ
มิชลินมิชลินสตาร์
สามร้อยสามร้อยสามร้อย
ยังสองพันนะ
เออโอ้สามร้อย
หกร้อยห้าสิบ
อุ้ยแพงไปมิชลินแพงไปมิชลินแพงไป
มิชลินสตาร์แพงขนาดไข่เจียวปูยังแพงเลย
อ้าวถ้าทีนี้กูตีไปหลักเออเอาเอาสักพันเจ็ด
แปดร้อยแปดร้อยเก้าสิบ
หกร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
นั่นมีห้าสิบมา
เฉลยนะคะเมนูนี้มีราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท
เฮ้ย
พี่บิ๊กได้
อ้าวเหรอ
พี่บิ๊กห้า
ร้อยห้าสิบไง
โอ้ย เอาแกตีแรงกัน ไม่ได้ ไม่ได้ดิเออ
ตาเขา
ตีแรงอ่ะ
เฮ้ย
ตีแรงอ่ะ
ก็เลยทุกคนเลย
มึงยอมเหรอก
ติกาเข้ามา
เออตีแรงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอำกันทันเมื่อกี้ มึงบวชให้พี่เขาด้วยนะเขาช่วยชีวิตมึงเมื่อกี้
อันนี้ detail เยอะหน่อย
อ๋อเดี๋ยวฟังก่อน
ไข่ครับ
เออ
คาเวียร์ทองด้วยเหรอ
อ่ะฟัง detail ก่อนนะ มันคืออัลมัสคาเวียเป็นไข่ปลาที่ได้มาจาก albino sturgeon ที่อายุตั้งแต่ ห้าสิบถึงร้อยปี
โอ้
albino sturgeon คืออะไร
คือปลาสเตอร์เจียนไง
ปลาสเตอร์เจียน
แล้วปลาดุกไงเฮียเนี่ย
โง่ ไม่เคยกินปลาดุกผัดเผ็ดกันหรอวะ
โง่
ตอบเลย
วันล้านหนึ่ง
โอ้ย
เอาจริงเอาจริง
เขาเออกูเชื่อแล้ว
ไม่เชื่อละ
ไม่ขนาดนั้นแค่แบบ
สองแสนห้า
เออหลักประมาณนั้นแสนเก้า
แสนเก้า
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 เต่าไม่ออกเลยว่ะ
สามแสน
จริงสามล้าน
สิบล้าน
โอ้ยโอ้ยเราต้องตะโกนด้วยนะ
ทำไมหน้ามึงต้องเหนือด้วยวะเยอะจริง
เจ็ดล้าน
เฮ้ยถึงกูไง
นี่เขาจะเอากลางไงสายกลาง
เฉลยนะคะ เอามัสคาเวียร์อันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
ไหน
ที่ดิวได้
อ่าล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันหนักเฮ้ยไอ้สิบล้าน
ล้านล้าน
ข้อมูลเยอะด้วยเนี่ยข้อมูลเยอะด้วย
ล้านเหรอ
ดูอะไรมาแปดแสนเลยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าคาเวียร์จากอิหร่านที่ได้ชื่อว่าแพงแล้วก็คือยังแพงน้อยกว่าอันเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นไข่ปลาที่บอกว่าอายุ ห้าสิบถึงร้อย ปี
โอ้ยจริงคาเวียร์มันทำมาจากปลาอะไรก็ได้
จริงแต่ว่าก่อนก่อนจะไปเอาปลามาก็ต้องดูแบบไปชนปลาอีก
ใช่
ว่าเกิดปีไหนอีก
ต่ออะไร
มันจะเป็นการตั้งด่านตรวจ
ขอดูชนนะครับ
ห้าสิบบาทเออขอขอตรวจไข่หน่อยตรวจไข่หน่อยครับไข่ไข่
อธิบายคือกะเพราไข่ดาวอาหารไทยสุดง่าย
ร้านไหนมีร้านไหมเนี่ยโอ้ยราคา standard
เออแล้วราคาไม่เท่ากันทุกร้านด้วย
ห้าสิบห้าบาท
อันนี้ถ้าเกิด standard ปกติร้านใครขายเอาเออไม่เท่ากันทั้ง
มันมันมันราคามันหลากหลายทั่วโลกมากเลยด้วย
โกงวดแหละห้าสิบห้าบาท
เอาให้เป๊ะแล้วกันเอาให้เป๊ะแล้วกัน
อ่ะงั้นตีตีกลางไปก่อนแล้วกันสี่สิบ
ห้าสิบเก้าบาท
โอ้ย
เอาห้าสิบบาท
เออ
พี่สาวไปแล้ว
ตอนห้าเก้า
กูห้าสิบกูห้าเก้าอยู่นี่
กูห้าสิบห้า
โอ้ย
กดไม้กดไม้กดไม้
มีไข่ดาวด้วยไง
สี่สิบห้าบาทปกติ
โอ้โหถูกไปอันเนี้ย
ร้อยยี่
เฮ้ย
เฮ้ยร้าน เอส แอนด์ พี
ของเว็บนี่หว่า
ไปแดกในห้างไอ้เหี้ย
ของเว็บ
หกสิบเก้าบาท
มีสิบมีสิบ
มีคนถูกเป๊ะคนหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
นี่มีคนถูกเป๊ะๆหนึ่งคน
อ่า
เอาไม้มา
กะเพราไข่ดาวจานนี้ราคาห้าสิบบาท
ไป
เอาเอา
ตีมือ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 ดิตีมือดิอ่ะมอบเจ็บนี้เฮ้ยโดนแล้ว
เฮ้ยทีกูบ้างไม่เอากันไอ้เหี้ยทีพวกมึงกูยอมตลอด
แรกอะลุงอะไม่เอาอะไม่เล่นด้วยหรอก
อ้าวโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอน่าด้วยนะฮะมีเสื้อผ้ามากมายที่โอน่าช็อปนะครับผมและมีน้ำยาปรุงรสด้วยแล้วก็สติ๊กเกอร์ไลน์ครับผมแบบมีเสียงและก็ไม่มีเสียงฮะราคาถูกสุดๆเลยนะครับผม
มีเสียงเป็นยังไง
มีเสียงอะพวกเราโอฮาน่า
ไม่มีเสียงอะ
โอเคครับผมช่องทางติดตามพวกเรามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าสมมติว่าได้ตีจะได้ตีประมาณไหนประมาณไหนประมาณไหน
เอาวุบเลย
แค่ลม
อุ้ยใจหายเลยใจหายเลย
O H A H A โอนา